อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปงอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ถอยเม็ดกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมากันรุกครับ คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ฉอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้ส่งคนขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจปักคนขึ้นมาตรงๆครับรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบถอยคนกินเม็ด คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเบี้ย และขู่จะนำเรือนะครับมารุกจน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่งอหนึ่งนะครับมางอเจ็ด ขู่รุกจนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินโคนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่กอเจ็ดรุกจนครับผม